ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับ เชิญครับ
Ladies and gentlemen, now a two-time Olympic champion from Thailand, Wannapak Wongpattanakit.
อ่า เรียกได้ว่านอนหลับฝันดีเลยเมื่อคืนนี้
โอ้
ถ้าเกิดใครดูอยู่นะคะ ตอนตีสองครึ่ง
คลิปนี้
ค่ะ
คลิปนี้ถ่ายโดยมือถือของรามณรงค์ เขาจะว่ารามณรงค์ก็คือนักเทควันโดนั่นแหละ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ชมอยู่บนหัตถจันทร์ ในจังหวะที่ชนะได้เหรียญทอง
ค่ะ น้องเทนนิสค่ะ
หมายถึงเทนนิสนะ
ใช่ค่ะ
ก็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 
พาณิภัควงศ์วัฒนกิจนะคะ
อย่างแรกก็คือ กระโดดกอดโค้ชเช
อืม
อย่างที่สองก็คือก้มกราบโค้ชเช
ค่ะ
และอย่างที่สามก็คือชูธงชาติไทย
ใช่ค่ะ ก็เป็นการรักษาแชมป์ไว้ได้ด้วยนะ
วิ่งไปรอบๆสนาม
เพราะว่าครั้งที่แล้วในโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นน้องเขาก็ได้เหรียญทอง ครั้งนี้ก็ได้เหรียญทองค่ะ
อืม อือฮึ
เป็นคนไทยคนเดียวแล้วตอนนี้ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยติดต่อติดกัน แล้วก็วันนี้นะ วันเกิดน้องด้วยค่ะแปดสิงหาคมใช่ค่ะ
วันเกิดน้องเหรอ แปดสิงหานี่เป็นวันเกิดของเทนนิส
ถูกต้องค่ะ อายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่เมื่อวานเมื่อวานเจ็ดสิงหาฉลองวันเกิด
อืม
โอ้โห
เป็นของขวัญวันเกิดที่
น่าสนใจเป็นของขวัญวันเกิดที่มีค่ามาก
คือน้องก็ยอมรับว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้ลงแข่งแล้ว ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับโอลิมปิกเกมส์นะคะ
มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วล่ะ
ใช่
ประกอบกับสภาพร่างกายของเทนนิส ฟังมาว่าก็กรอบเต็มทีนะ
ใช่ค่ะ
กรอบเต็มที ใครเป็นนักกีฬาจะรู้ดี หนึ่งต้องคุมน้ำหนัก
อืม
สองต้องฝึกซ้อมตลอดชีวิต มันเป็นสองปัจจัยที่ทำให้สุดท้ายนะ สภาพร่างกายมันก็กรอบกรอบเร็ว
น้องน้องเขาใช้คำว่า อ่า ตอนนี้ร่างกายหนูก็พังไปหมดแล้ว
คือมันกรอบแล้วล่ะซ่อมแล้วซ่อมอีก
ใช้คำนี้เลย ใช่
มันต้องหยุดละถึงจุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือคือสภาพเนี่ยมันไปต่อไม่ไหวแล้วอายุก็เยอะขึ้น
อืม
แค่การคุมน้ำหนักให้แข่งในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลหญิงนี่มันก็จะแย่นะ
อืม
ต้องคุมน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลหญิงเนี่ย
ห้ามเกินนี้
ห้ามเกินจากนี้ โอ้โห
ชนะไป สองต่อหนึ่ง เกมส์ค่ะ
นะ โอเค ประมาณนั้น ประมาณนั้น ทีนี้ ทีนี้เราไปซึมซับ เอ่อ เอ่อ ช็อตดีใจของน้องเทนนิสให้มันมากกว่านี้อีกสักนิดสิครับ ไปดูภาพนิ่งดีไหม
นี่ไง
ไปดูภาพนิ่ง ภาพนี้น่ารักมากเลยนะ เป็นภาพที่กระโดดกอดโค้ชเช
ชัดชัยเช ชื่อภาษาไทยเขา
อือหืออือหือ
ชัดชัยเช เพราะเขาได้สัญชาติไทยเรียบร้อยแล้ว
ไปดูอีกภาพหนึ่ง อันนี้น่ารักจริงๆ
ค่ะ
เทนนิสน่ารักจริงๆ
อืม
กระโดดกอดโค้ช หลังจากนั้นก็ก้มกราบ
ค่ะ
ก้มกราบ
อืม รับใช้ชาติมา สิบสาม ปีนะ สำหรับน้องเทนนิสค่ะ
โอ้ แต่ภาพนี้น่ารักมาก ผมไม่ค่อยได้เห็นนักกีฬาทำนะ
อืม
ก็คือชนะได้เหรียญ อย่างแรกที่ทำก็คือก้มกราบโค้ช ผมไม่ค่อยได้เห็นนะ
อืม
ผมไม่ค่อยได้เห็นภาพอย่างนี้จากนักกีฬาคนอื่นเลย
ก็เมื่อคืนนี้คนที่เขาดูอ่ะเขาบอกเขาร้องไห้เลยค่ะ หรือคนที่ไปดูคลิปตามย้อนหลังเนี่ยร้องไห้เลยน้ำตาไหลเลย
อืม
คือซาบซึ้งมากนะคะ
เด็กคนนี้ใช้ได้นะ
ค่ะ
ใช้ได้ทีเดียว เข้าใจว่าโค้ชเชร้องตาม
อืม
เข้าใจว่านะ เข้าใจว่า
โค้ชเชก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่จบการแข่งขันบอกคนไทยทำได้แล้ว
อืม
นะคะ